สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำพยากรณ์ดวงรายเดือน ซึ่งก็ได้ล่วงเลยมาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงสิ้นปีกันอีกแล้ว และก็เตรียมเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งปีหน้า 2569 จะเป็นปีที่ท้าทายกับทุกดวงชะตาอีกปีทีเดียวครับ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีๆ แต่ก่อนจะถึงปีหน้า เรามาดูที่ช่วงสุดท้ายของปีนี้กันก่อนครับ มาดูกันว่าช่วงท้ายปีแบบนี้ ใครจะดวงเฮง ดวงปัง ส่งท้ายปีกันบ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีหลายดวงทีเดียว ที่จะดวงเฮงปัง ส่งท้ายปีกันอย่างงดงาม ก็ไปรอฟังกันในรายละเอียดดวงต่อจากนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีเดียวครับ บางคนแทบจะเอาตัวไม่รอด เจอมาหนักตลอดทั้งปี บางคนก็สาหัสสากรรจ์กว่าจะมาถึงวันนี้ หมดอะไรไปเยอะในชีวิต แลกอะไรมาก็มาก สูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ที่สู้เพื่อความอยู่รอด เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แต่กับดวงบางคนก็ไม่ได้เจออะไรหนักหนามากนัก อยู่ระดับกลางๆ ดีบ้าง แย่บ้าง เรียกว่าชะตาเรียบง่าย ไม่หนักไม่เบา ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอะไร ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา แล้วก็บุญกรรมที่ทำมาทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในอดีตชาติ ที่เราไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรมาบ้าง ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประกอบแต่กรรมดีให้มากๆ สะสมไปเรื่อยๆ อนาคตย่อมดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนครับ ใครจะดีจะชั่วยังไง จะรวยจะจนแค่ไหน ก็เรื่องของเขาครับ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมาก อย่าเผลอเอามาเป็นอารมณ์ ได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรมา ก็ทำให้เป็นเหมือนกับลมที่มันพัดผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ไม่มีผลอะไรกับชีวิต ทำทุกวันที่มีให้ดีก็พอแล้วครับ ต่อไปมันก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เอาล่ะครับ พูดมามากแล้ว เรามาดูรายละเอียดดวงในช่วงส่งท้ายปีกัน ว่าดวงใครจะเฮง ดวงใครจะปัง ใครจะรุ่ง มีโชคมีลาภ ได้อะไรดีๆบ้าง ในเดือนส่งท้ายปีนี้ ไปดูกันเลยครับ พยากรณ์ดวงส่งท้ายปี 2568 ในเดือนธันวาคม กับภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ในเดือนส่งท้ายปีต้องบอกข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่าดวงชะตากำลังจะมีโชคใหญ่ ในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง รวมถึงทรัพย์สินสิ่งของชิ้นใหญ่ เป็นความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ครับ เรียกว่าสมปรารถนาทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ใครไม่เคยจับเงินล้าน ก็จะได้จับกันตอนนี้แหละ เพราะโชคลาภกำลังมา มีโอกาสได้ลาภผลสมปรารถนา ใครอยากได้บ้าน ได้รถ หวังเอาไว้ ก็มีโอกาสที่ฝันจะเป็นจริงสักที ทำไมถึงโชคดีอย่างนั้น ก็เพราะว่าดวงชะตาในช่วงส่งท้ายปี เป็นดวงที่โดดเด่น มีพลังมาก ดวงกลับมาพุ่งขึ้นอีกครั้ง รับปีใหม่ที่จะถึง ซึ่งเป็นลักษณะของดวงที่มันนิ่งๆมานาน บ้างก็ตกต่ำย่ำแย่ ดวงติดขัด เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่พอมาถึงจุดที่ดวงฟื้นตัว ดวงพ้นเคราะห์ขึ้นมา มันก็จะกลับมารุ่งพุ่งขึ้นอีกครั้งครับ เดือนนี้นับว่าโชคดีหลายด้านทีเดียว เตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆครับ เพราะว่าปาฏิหาริย์เรื่องที่เหนือความคาดหมายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เริ่มกันตั้งแต่เรื่องโชคลาภครับ อย่างที่บอกไปว่าสิ้นปีนี้คุณอาจจะได้โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว การถูกหวยถูกรางวัลมีแน่นอนครับ และอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ด้วย เตรียมตัวจับเงินล้านกันได้เลยครับ มีโอกาสสมหวังสูง ใครทำบุญมาดีก็มีโอกาสมากหน่อย แต่ใครบุญน้อย ปัจจุบันชาตินี้ก็ไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อาจจะได้โชคลดน้อยลงไป ตามดวงของแต่ละคนครับ ทำนายเป็นภาพรวมกว้างๆเอาไว้ก่อน บางคนอาจจะได้จับเงินล้าน บางคนอาจจะได้น้อยลงมาหน่อย ได้หลักแสน หลักหมื่น ก็ขึ้นอยู่กับดวง กับวาสนาของแต่ละคนครับ เราก็หวังเอาไว้สูงๆไว้ก่อนครับ จะได้ไม่ได้ยังไง ก็ไปรอดูกันอีกทีครับ ส่วนข่าวดีเรื่องต่อมา จะเป็นความโชคดีที่จะได้จากทรัพย์สินชิ้นใหญ่ มีราคาสูง อาจจะเฉียดล้าน หรือว่าเลยหลักล้านไป ก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ ซึ่งของชิ้นใหญ่ที่ว่าคุณมีโอกาสจะได้จากมรดกตกทอด ได้รับโอนมรดกจากครอบครัว บรรพบุรุษ ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งคู่ครอง หรือถ้าเราไม่ใช่คนที่มีมรดก ก็อาจจะได้จากทางฝั่งคู่ครอง ที่เขามีมรดกตกทอดอยู่แล้ว ใครที่รอมานาน ก็จะได้แบ่งมรดกกันชัดเจนในเร็ววันนี้ครับ ส่วนคนที่ไม่มีมรดกเลย ทั้งตัวเองและทั้งคู่ครอง ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง อดออม เก็บสะสมมาแรมปี ก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจครับ ใครอยากมีบ้านจะได้บ้าน ใครอยากมีรถจะได้รถ หรือเอาเงินไปลงทุนซื้อที่ดิน ก็จะได้ที่สวยๆสมใจ ส่วนใครตั้งใจจะขายที่ขายทาง ขายบ้าน ขายอสังหาทุกชนิด สิ้นปีอาจจะยังขายได้ไม่ทัน แต่ต้นปีหน้ามีโอกาสขายได้สำเร็จครับ ในราคาที่ตั้งไว้ นอกจากโชคที่จะได้มาแบบไม่ต้องลงทุนลงแรงมากแบบนี้แล้ว ก็ยังจะมีโชคที่ได้เงินก้อนใหญ่ มาจากกิจการงาน การลงทุน การกระทำลงไปก่อน แล้วจึงจะได้ผลกลับมา โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจ ทำกิจการส่วนตัว ค้าขาย ทั้งขายในประเทศและก็ต่างประเทศ ก็ต้องบอกเลยว่าปลายปีนี้เตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามา จากกิจการงานที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป มันไม่ได้สูญเปล่าไปไหนครับ แต่จะมีมาให้เห็นในเร็วๆนี้ครับ ช่วงนี้รายได้จะพุ่งแบบไม่รู้ตัว อยู่ๆก็มียอดขายเพิ่มขึ้นในช่วงข้ามคืนก็มีครับ รายได้พุ่งกำไรเพียบ รวยเป็นเศรษฐีไม่ทันตั้งตัว มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณแล้วครับ ในช่วงสิ้นปีนี้ อย่างช้าที่สุดก็คงจะไม่เกินต้นปีหน้า คงจะได้สมหวังกันไม่มากก็น้อยครับ เรามาดูดวงการเงินในช่วงสิ้นปีกันสักหน่อยครับ จากที่พูดไปทั้งหมดก็คงจะรู้แนวทางการเงินว่าในเดือนนี้การเงินจะปังแค่ไหน เพราะเงินทองไหลมาเทมาจากทุกที่ทุกทาง ในส่วนของรายได้หลักก็ยังมั่นคงดี และก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนนี้ครับ เพราะจะมีเงินในส่วนอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยอีกแรง ถ้าเป็นคนทำงานประจำก็เตรียมรับโบนัสก้อนใหญ่กันได้เลยครับ หลายคนคงลุ้นว่าปีนี้จะได้กี่เท่า ผมคงจะไปเจาะจงไม่ได้ขนาดนั้น ดูได้แต่ภาพกว้างๆว่ามีโอกาสจะได้เยอะทีเดียวครับ รวมถึงบางคนมีผลงานดี โดดเด่นเข้าตาบริษัท หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะได้รางวัลพิเศษอีกก้อน ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ เรียกว่าฐานะการเงินในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ เข้าขั้นมั่งคั่งกันเลยทีเดียวครับ มีเงินมีทองสะพัด ใช้จ่ายคล่อง ไม่ติดขัด ใครอยากได้อะไรก็จะได้สมหวัง ใครอยากซื้อของขวัญให้ตัวเอง รอบนี้ก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องรายจ่ายก็พุ่งเช่นกันนะครับ ก็อย่าประมาททีเดียว เพราะจะมีทั้งรายจ่ายทั่วไป และก็รายจ่ายอื่นๆ ที่ต้องจ่ายออกไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวของเครื่องใช้ ของขวัญของฝาก ค่าใช้จ่ายจากการเดินทาง ท่องเที่ยว กลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้เงินพ่อแม่บุตรหลาน รวมถึงหนี้สินที่ครบกำหนดพอดี ส่วนนี้ก็ต้องสำรองเงินเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ติดขัด ส่วนคนทำการค้าทำกิจการ ก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีกันรัวๆได้เลยครับ การค้าการขายจะคึกคัก มียอดสั่งซื้อมากมาย รายได้พุ่ง ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะกับคนที่ค้าขาย เกี่ยวกับอาหาร ของกิน ของฝาก เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ท่องเที่ยว รวยเละส่งท้ายปีกันไปเลยครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าดวงการเงินช่วงนี้ดีมากทีเดียวครับ คุณจะมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินคล่อง ฐานะการเงินเข้าขั้นมั่นคง มั่งคั่ง ไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องเงินครับ ใครมีหนี้สินก็จะได้ใช้หนี้ใช้สินกันเสร็จสรรพ บางคนอาจจะปิดจบได้ก่อนสิ้นปีนี้ก็เป็นได้ครับ แถมพ่วงท้ายด้วยดวงโชคลาภที่เข้มแข็ง โดดเด่น มีพลัง มีโอกาสที่คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ จับเงินล้าน ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ หรือว่าแปลงสินทรัพย์เป็นเงิน ก็สุดแล้วแต่ครับ แต่ว่าดีเด่นไม่แพ้ใครทีเดียว จะเรียกว่าดวงดีที่สุดในปี 68 นี้เลยก็ว่าได้ครับ ก็ขอให้ร่ำให้รวย รับทรัพย์กันข้ามปี ไปจนถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวครับ ต่อมามาดูที่ดวงการงานกันบ้างครับ เดือนนี้การทำงานต่างๆ ในภาพรวมเป็นไปด้วยดีครับ ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรให้ต้องกังวล หากปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับ ที่เกี่ยวข้องกับการงาน มันจะมาถึงจุดสิ้นสุด จบลงด้วยดีภายในเดือนนี้ครับ นับว่าเป็นเดือนที่ดวงการงานราบรื่นดีมาก มีคนช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ ช่วยให้การงานสำเร็จ เดือนนี้งานจะไม่ได้หนักหนาอะไรครับ ทำไปเรื่อยๆ พอให้ถึงปีใหม่ ก็ได้หยุดกันยาวๆ พักผ่อนกันเต็มที่ ส่วนใครที่หวังเรื่องเงินโบนัส อันนี้บอกไปแล้วครับ ว่าคุณมีโอกาสแน่นอน ส่วนจะได้มากได้น้อย ก็ว่ากันไปครับ ส่วนคนที่หวังเรื่องการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง เลื่อนไปเป็นหัวหน้าที่สูงขึ้น เรื่องนี้ก็มีโอกาสเช่นกันครับ เพราะดวงการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ยกย้ายตำแหน่ง เจริญก้าวหน้าขึ้น จะเป็นลักษณะของการเลื่อนตำแหน่งภายในองค์กร มากกว่าที่จะลาออกเปลี่ยนงานใหม่ครับ ซึ่งลักษณะนี้จะมีน้อย แต่ก็มีบ้างเหมือนกันในบางดวงชะตาครับ บางคนถึงกำหนดเกษียณอายุพอดี ก็จะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ ถึงตอนนี้ฐานะคงจะมั่นคงแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินมากเกินไปนะครับ ก็คงจะเกษียณกันอย่างสบายใจหายห่วง ส่วนใครจะลาออกจากงานมาทำกิจการส่วนตัว เรื่องนี้เกณฑ์ชะตายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะออกจริงๆ ก็ต้องคิดกันให้รอบคอบ วางแผนกันให้ดีครับ ออกไปจะได้ไม่ลำบาก และช่วงส่งท้ายปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับ เช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ ไปถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปี ก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับ ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เปิดดวงรับสิ่งดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นไปอย่างราบรื่น แคล้วคลาด ปลอดภัย ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆ เดินทางกันอย่างมีความสุข ขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับ เมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆ ก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับ พักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่ม จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับสำหรับปี 2568 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมา มันอาจจะดีบ้าง แย่บ้าง ไม่ถูกใจใครไปบ้าง ถ่ายไม่ตรง ถ่ายไม่แม่นยังไง ก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับ เพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน หากได้ล่วงเกินใครไปบ้าง โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จน ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรม เป็นที่รักของมนุษย์สรรพสัตว์และเทวดาทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ